มุนมาดีหน่อยนิดนึง เลยไม่โดน
ทำงานให้ดีนะ กินเหล้าในเวลางานนะ
เวลาดานี้เลย
สวัสดีค่ะ จ้า ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โครงการคชอาณาจักรนะคะ อยู่ที่ นี่ค่ะออฟฟิศนะคะ ที่โครงการนะคะ เอา กำลังว่าจะถ่ายดูสิ มีไหม โอ้หลายโซนนี่ เห็นกระต่ายใช่ไหม ตายเห็นกระต่ายก็ยิงกระต่าย ถึงว่าอยู่ในพื้นที่โครงการนี้มีกระต่าย
คุณกำลังรู้นะ
อืม ได้ไหมได้กี่ตัว
ในก๊อกหนึ่ง
ได้ก่อน ยิงกระต่ายก่อนแล้วนะคะ มาดูฮะกิจกรรมวันนี้ว่าจะเป็นอะไร ว่าจะไลฟ์สดก็กลัวว่า ถ้าลงไปด้านล่างนะคะ น่าจะไม่มีสัญญาณแน่นอนเลย ก็เลยจะถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศให้ชมย้อนหลังก่อนนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปเลย เนาะอาจจะได้ชมในช่องครอบครัวตกลม หรือก็ช่อง แซมสันขวัญเมืองนะคะ ก็เห็นบอกว่าช้างสี่เชือก แต่ว่า เรามาอยู่นี่สักพักแล้ว มีแค่สองเชือกนี่แหละค่ะ ทองหยิบทองหยอด โอ้ เออเออ วันนี้วันนี้ทองหยิบทองหยอดได้ออกงานคู่นะ นานมากแล้วไม่ได้ออกงานคู่ด้วยกันมา เออทางโน้นเป็นทองหยิบก็คือทองคำนะคะ พอมาหา ทองหยอดนี่ก็คือขวัญเมือง โอ้ย โอ้ยตกใจ เอาลงแล้วครับ ลงแล้วทางโน้น ทองลงแล้วครับ รีบมากรีบมาก เพราะว่านานแล้วไม่ค่อยได้ออกมางานแบบนี้นะคะ อืม งาใหญ่มากนะคะ ตั้งแต่แบบว่าอะไรนะ ตัดปลายมาเสริมหล่อมาคือ งาก็จะดูใหญ่ขึ้นมากเลย รีบรีบนะคะ รีบลงมาก อืม โอ้โห ยังอ้วนสมบูรณ์นะคะ ดู วันนี้ได้มาเล่นน้ำชีแล้ว นานมากแล้วนะคะ ตอนนี้ตะพดก็ใช้เดียวนะคะ ไม่มีผู้ช่วยนะคะวันนี้ โอ้โห ยังดูอ้วนสมบูรณ์เลยนะคะ นี่ก็ถึงคิวพี่ขวัญแล้ว สองเชือกนี้ก็จะกลับ กลับลงเหมือนกันนะคะ เอาเอาเอา ลงแล้วครับลงแล้วลงแล้วลุ้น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  อี เฮ้ย มีบุญช่วยนะคะลงมาแล้ว
โอ้เมื่อกี้วิ่งเหนื่อยเลยฮะ
วิ่งอะไรเหนื่อย
จับตาย
จับตาย
ครับผม
วิ่งจับกระต่ายซะเหนื่อยเลยฮะ
เอาก็หับถูกเลย
อืม เอาเอาพี่ขวัญพี่ขวัญพี่ขวัญ ปุ๊บปุ๊บอืม
เราไม่ได้คู่กันนานแล้วหนูนะ
ไม่ได้ออกคู่กันนานแล้ววันนี้มาคู่กันนะคะทองหยิบทองหยอดนะคะ อ้าวเดี๋ยวเราจะไปยืนคู่กันเอ้ากระเป๋าเธอให้ฉันไว้บ่
เอาไว้นี่เลย
ไม่ต้องเอาไปนะไว้ในรถเด้อ
ที่เอามาก็เพื่อไว้ให้รถนี่แหละ
เพราะว่า ถ้าฉันเอาไป เดี๋ยว มันหนักฉันอีก อืมเริ่มมาแล้วค่ะสาวๆมาแล้วน่าจะเป็นตุ๊กกับตัก
เราหางกด
นี่สาวตุ๊กสาวตักนะคะ อ่านี่ค่ะสีเชือกวันนี้นะคะ โอ้โห ดู ท่อประปาแตกเลยค่ะพอเจอหนุ่ม โอแม่นพี่น้องกันเด้แม่นบ่ ใช่ไหมเจ้าน้องน้องอควันบ่
ลูกเสก
ฮะ ลูกหนุ่มเสกนั่นแหละพี่น้องกันนะเนาะเออเห็นไหม ฉันเจอน้องสาว น้องสาวชื่ออะไรจันหยอง
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
เป็นไทย
ไม่ใช่ แต่งไทยนั้นลูกเนาะ
หาผู้ชาย
ตุ๊กหรือตัก ตุ๊กนี่แม่หรือลูก
ลูกน้องตักค่ะเป็นลูกพ่อน้อง พ่อไอ้พ่อ
อ๋อ แม่ตักลูกตุ๊ก แม่ตัก แม่ตักลูกตุ๊กอันนี้นี่นี่นี่เป็นลูกพ่อเสกเหมือนกันนะคะลูกพ่อเสก เห็นไหมพี่น้องหน้าตาจะคล้ายกันเลยพังสะ นะเดี๋ยวเราตามไปที่น้ำชีกันนะคะ นู่นพี่ขวัญไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตามไปไม่ทันเขา จะถ่ายคลิปบรรยากาศให้ชมนะคะ เริ่มเดินทางลงไปแม่น้ำชีแล้วนะคะ ทองหยิบทองหยดของเรา เป็นงาน แรกที่ได้มาเจอกันนะคะในรอบ น่าจะหลายเดือนเลยนะคะ เผลอๆเกือบจะเป็นปีนะคะไม่ค่อยได้ออกงานคู่กันเลยเพราะว่าพี่ทองนี่ เปิดบ่อน้ำมันยาวเลย อืม ส่วนสองสาวตุ๊กตักนุ่นอยู่นั่นแหละอันนี้พลายอะไรครับนี่
พลายสุภชัย
พลายสุภชัย <laughs> ประจำการในโครงการคชอาณาจักรนะคะพลายสุภชัยนี่ นู่นตุ๊กกับตัก
สีดอนะครับเป็นพลาย
ตุ๊กกับตักมีสาวนั่งมาด้วยค่ะโอ้นู่น เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าค่ะ เราไปชม วิวด้านหน้ารอ บรรยากาศโอ้ธรรมชาติช่วงนี้ก็จะเขียวขจีมากนะคะเพราะว่า อยู่ในช่วงหน้าฝน เจ้าไม่ได้หาหน่อไม้ในบ่อนาน
ไม่ได้หาเลย
ลองไปดูด้านหน้านะคะ เดินทางมาแล้วค่ะ พี่ขวัญนำทีมมาแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะไม่เหมือนแฝดแล้วเพราะว่างา อ่าพี่ทอง พี่ทองเล็มปลายแล้วก็จะไม่เหมือนแฝดเท่าไหร่แล้วนะคะ เมื่อก่อนนี้จะเหมือนแฝดมาก นู่นสาวๆก็จะเดินแบบเชื่องช้ามาแล้วค่ะ ตุ๊กกับตักนะคะ แม่ตุ๊กลูกตัก อืม โอ้โหวันนี้ควานสาวนะครับมากับควานสาว วันนี้เขามีควานสาวเป็นควานนะคะ นี่ก็จะเป็นรถของคุณหมอนะคะในโครงการของเรานะคะ มาดูนะคะว่าใครเป็นควานสาววันนี้ อืม โอ้ใครอยากจะมาสัมผัสแบบนี้นะคะธรรมชาติจริงๆ
แซงเลยเรา รถ เราเราพ่วงเนาะเขาไม่พ่วงเขาเดินช้า
อืม
ทุกไม่ให้แซง เอาบน
นี่ก็เป็นเป็นลูกสาวของพ่อเสกอีกเชือกหนึ่งนะคะนี่
ถ่ายบุญอยู่เขาถ่ายรูปอยู่สองบุญ
action action สวยๆสวัสดีค่ะ
action ด้วย เดินไปด้วย
โอ
action ไปด้วย
้ เป็นยังไงคะด้านบน สนุกไหมคะ <laughs> สนุกมากนะคะ
เดี๋ยวตอบได้ไงครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม ฮะ บอกได้คำเดียวว่าเสียวใช่ไหม อืม
บอกได้ว่าเจ็บดาก
เจ็บดาก
โอ้ไอ้เด็กตอบง่ายๆไปเกินไอ้มัดเองตอบว่าเจ็บดาก
เป็นธรรมดาเนาะ
นี่จะมันสุมาแต่กันเองมันเรียกทุกวันเอาลงน้ำทุกวันเลย
อืม อืมไปแล้วค่ะเดินตามกันไปนะคะ ส่วน อ่าทองหยิบทองหยอดของเรานะคะ น่าจะถึงน้ำแล้วนะคะตอนนี้
มาเร็ว
โอ้วิวนะคะดูธรรมชาติ เขียวขจีมากเลย ช่วงนี้นะคะ
เรียกต้นอะไร
ไหน
จะไลฟ์สดมาก็กลัวว่าจะไม่มีสัญญาณนะคะก็จะถ่ายคลิปให้ชมนะคะ
เอออันนี้ต้นประชาติ อันนี้ต้นอันนี้ต้นมูก ช้างมันจะกินมันหากินเปลือก เวลามันใส่ท้องต้นมูกนี่นะต้นต้นซากต้นเล็ก
ค่อนข้างมันเยอะเนาะ
ต้นซากมันเยอะไปกินเลยไปต้นนึง อันนั้นจะต้นยูคาแท้ๆเลยนะ
อยู่ค่ะน้ำท่วมมิดยอดก็ไม่ตาย
มันถึงมันจะถึงเสาไฟแล้วพี่มาดูเมื่อกี้มันจะถึงเสาไฟแล้ว
มันท่วม น้ำท่วมถึงไหนแล้วนี่
ถึงเสาไฟแล้วจ้ะ
ถึงเสาไฟนี่นะ เราไปดูนะว่าน้ำมันท่วมถึงไหนแล้ว
เออ มันขึ้นมาถึงเสาไฟแล้วครับ
พาสาว พาสาวเข้าป่าแล้วเอา
อ้าวอ้าวแซงมาลูกมามา
เอา
ห้ามแซงนะ
นู่นนู่นนู่น
เราไปดูนะคะ
พี่เขารออยู่นู่นพี่เขารออยู่นู่น
ว่าน้ำถึงไหนแล้วนี่พี่ขวัญรออยู่นี่แล้วเร็วๆนี่พี่ชายกับน้องสาวนะคะ
ฟันอยู่นู่นแล้ว อยู่นู่นแล้วมาเร็ว
ลูกพ่อเสกเดียวกัน
จะวิ่งเลย
คุณพ่อด้วยกันนะคะ โอ้ยเอามาแล้วครับโอ้โหเห็นเห็นพี่ขวัญแล้วรีบวิ่งแล้ว
อย่าวิ่งนะ
โอ้
นี่เห็นไหมเห็นไหม
ถ้าทำอะไร
น้องสาวพี่ขวัญนะคะ นู่นนู่นตามเลยสปีดตามพี่ชายไปเลยเอ้า
แล้ว ไม่ต้องทำแล้วช้าๆนะลูก ลูกช้าๆนะลูกลูกช้าๆหน่อย อย่าไปจับคันดอพี่เขาเด้อ
<laughs>
ไอ้เสือลง มันกินได้แล้วนะขนมกล้วยมันกินได้หมดไอ้พวกนั้นหรอก
ไปหิวอะไรเขาหิวข้าวกับเขาน่ะ
รอเลยไป
หิวข้าวกับเขาละ
ไปนี่พอตีเลยไปเลย ไป
<laughs>
ไป
นี่ค่ะ มาถึงนี้ก็จะมาเจอ แม่น้ำแล้วโอ้โห ท่วมถึงนี่แล้วค่ะ รอบก่อนที่เรามานู้นอยู่ด้านล่างนู้นนะคะ รอบนี้คือท่วมถึงนี่แล้ว คือรถเรามาไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้ รถเล็กรถใหญ่คือมาไม่ถึงแล้วเพราะว่าน้ำท่วมมาถึงนี้แล้วนะคะ โอ้ย นู่นโอ้เรือทีมเรือมาถึงนู่นแล้วค่ะ ฮะเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวเราจะ เปิดคลิปไลฟ์ให้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืม ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ